อันนี้ก็เทมเป้นะคะ ครั้งแรกที่ทำนะครั้งที่สองเนาะครั้งแรกทำไปแล้วนะคะไม่ถูกเสียหายไป แต่คราวนี้ทำชุดที่สองนะคะ ใช้ถั่ว1 กิโล1 วันผ่านไป เขาบอกว่าให้เก็บในอุณหภูมิที่มีความร้อนไม่ต่ำกว่า 30 องศา แต่วันนี้นะคะ วันหลังจากวันที่ทำมา ไม่มีความร้อนค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ก็อบอุ่นแค่บ้านของเรา ออกมาแล้วนะคะ นี่คือถั่วเทมเป้นะคะ คุณประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆท่านไหน อยากทราบนะคะ หันเข้าไป ฟังในช่องสีแดงได้นะคะ คุณประโยชน์ของถั่วเทมเป้นะคะ อันนี้ทำมาจากถั่วเหลือง นะคะ ครั้งแรกนะคะที่แม่ไพลินทำ เกิดความเดี๋ยวจะลองเอาไปทอดดูนะคะว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ บอกว่า2 วันนะคะ แล้วก็เราจะเก็บไว้ในตู้เย็น อันนี้ก็ผ่านมา1 วันแล้วนะคะ แล้วเราลาวิ่งดีมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเป็นถั่วอยู่ เดี๋ยวจะเอาไปผ่าให้ดูนะคะ วันนี้ ต้องเอาไว้อีกวันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะผ่าให้ดูนะคะ แล้วก็จะทอดให้ดูนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากมายนะคะ เราก็กินเอาประโยชน์นะคะ เพราะว่าถั่วนี้คือคุณประโยชน์ของ โปรตีนอย่างดีนะคะ เหมาะที่สุดสำหรับคนกินมังสวิรัตินะคะ คนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ อันนี้ก็คือชิ้นแรกนะคะ ผลงานชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวมาชมกันดำๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นที่เราเอา เหล็กลวดนะคะ มาจิ้มๆนะคะ ก็เอาไปลนไฟเนาะ ก็เลยทำให้เขาดำไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องแก้ไขใหม่นะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกนะคะ ผ่านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทอดให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง